รวมข้อผิดพลาดของนักลงทุนที่ไม่ควรทำตาม แม่ วันนี้ครับเปิดประเด็นขึ้นมาน่าสนอกสนใจทีเดียวนะครับเราจะรวบรวมข้อผิดพลาดของนักลงทุนนะครับที่ถ้าคุณอยากมีกำไรไม่ควรตามเด็ดขาดครับ 1 ครับชอบเป็นชาวไร่ <laughs> นะครับทำไมไม่เป็นชาวดอยบ้างบางคนบอกเป็นชาวดอยมานานแล้วเบื่อนะฮะขอเป็นชาวไร่บ้างนะครับแล้วชาวไร่มันคืออะไรล่ะชาวไร่ครับก็หมายถึงเกษตรกรที่ไม่ได้ทำนานะครับ <laughs> แต่ทำไร่นะฮะทำไร่อะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นไร่ส้มไร่เงาะอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่ใช่นะฮะชาวไร่นะครับก็คือเมื่อราคาขึ้นสูงคุณไปไล่ซื้อแล้วมันก็ลงนะครับและเมื่อราคาลงมาต่ำนะครับแทนที่คุณจะซื้อคุณก็มา short sell หรือขายนะครับว้าอย่างนี้จะได้กำไรไหมล่ะหรือนะครับนักลงทุนหลายๆท่านนิยมเรียกกันว่าไล่ซื้อไล่ขายครับ <laughs> แม่คำนี้คุ้นๆใช่ไหมฮะประเด็นตรงนี้นะครับมันเกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับสาเหตุแรกๆเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความไม่รู้ไม่เข้าใจสินทรัพย์ที่คุณลงทุนนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับไม่รู้ไม่เข้าใจไม่พอนะครับการซื้อการขายคุณยังใช้ emotionally หรืออารมณ์อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านะครับพอใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะว่าคุณอาจจะมีความกังวลว่าแม่นะฮะไอตอนที่มันลงมาต่ำๆเนี่ยนะครับคุณไม่กล้าซื้อหรอกนะครับเพราะถ้าซื้อไปกลัวมันจะย่อลงต่ออีกนะครับและในทางกลับกันเช่นเดียวกันนะครับเวลาราคาอยู่ด้านบนคุณก็ไม่กล้า short sell ลงมาเพราะอะไรครับเพราะว่าแหมราคามันกำลังจะขึ้นไปนะถ้าเกิดไป sell เนี่ยนะครับแล้วราคาปรับขึ้นไปอีกคุณก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้นะครับก็ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เรียกกันว่าชาวไร่ครับ 2. FOMO คุ้นไหมครับ FOMO หรือ Fear of Missing Out นะครับ แม่คล้ายๆแบบแรกครับนะครับก็คือกลัวตกรถนั่นแหละภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันนะครับกลัวตกรถก็เลยรีบเข้าซื้อเข้าขายไปก่อนเลยนะครับหรือเข้า buy เข้า sell ไปเลยนะครับในขณะที่ราคากำลังหวือหวานะครับตรงเนี้ยคุณต้องบริหารให้ได้นะครับบางคนเขาบอกว่าต้องใช้สติเลยนะครับแหม ถ้ามีสตินะครับแต่ไม่มีความรู้ก็ไม่ได้ผลหรือไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนนะครับจำเป็นเหลือเกินเห็นไหม2ข้อแล้วยังไงคุณก็ต้องมีความรู้ครับมีความรู้ครับแล้วก็มีความรู้นะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาการกลัวการตกรถนะครับหรือพลาดโอกาสการซื้อขายเนี่ยนะครับจะไม่เกิดขึ้นทันทีถ้าคุณมีความรู้มีความเข้าใจแล้วต้องรู้เรื่องอะไรบ้างล่ะโอ้โหนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องรู้หรือเข้าใจว่าสินทรัพย์ที่คุณกำลังลงทุนอยู่มันคืออะไรนะครับและมันมีเงื่อนไขของสัญญาการซื้อขายอย่างไรนะครับมี factor หรือปัจจัยอะไรที่ส่งผลผลักดันหรือกดดันมาราคามันบ้างนะครับและรวมถึงนะครับคุณจำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องการวิเคราะห์ทั้งด้านเทคนิคหรือ fundamental ไว้บ้างรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ 3. Time the market แหม พยายามจะเป็นขงเบ้งของตลาดใช่ไหมฮะคือคุณพยายามจะรู้ทันตลาดอะจะรู้ก่อนตลาดคุณคือพระเจ้าครับกรณีนี้หรือเคสแบบนี้เกิดขึ้นเยอะนะครับฉันคือผู้หยั่งรู้ดินฟ้าโอ้โห เห็นมาหลายรายแล้วนะครับ อาเพศทุกรายเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการคาดการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางเทคนิค Fundamental ก็ดี มันจะต้องคาดการณ์ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการลงทุนได้นะครับถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยอีก 2 เดือนราคากำลังจะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็เลยไม่ซื้อไม่ขายมันเลยรอไปอีก 2 เดือนโอ้โหปรากฏว่านะครับในระหว่าง 2 เดือนที่คุณรอคอยนั้นราคามันปรับขึ้นเอาปรับขึ้นเอาปรับขึ้นเอานะครับพอไปถึง 2 เดือนมันไม่ขึ้นแล้วมันลงนะฮะ อาเพศครับคุณเสียโอกาสอย่างใหญ่หลวงเลยเห็นไหมฮะการลงทุนเนี่ยนะครับมันมีจังหวะของมันนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะตลาดต้องรู้ทันตลาดจะต้องรู้ก่อนตลาดไม่จำเป็นครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับคุณไม่มีทางเอาชนะตลาดได้ครับแต่คุณสามารถลงทุนแล้วเข้าใจตลาดอยู่กับตลาดไปได้นานๆนะครับอย่าเอาชนะตลาดครับอย่ารู้ทันตลาดอย่าเก่งกว่าตลาดไม่มีครับผมเห็นมาหลายรายแล้วนะครับอาเพศทุกรายเหมือนกัน 4 ครับคุณ buy กับ sell หรือซื้อขายเพราะเขาว่ากันว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นนะเฮ้ยมันกำลังจะลงนะครับ เฮ้ยมันจะขึ้นไปถึงขนาดนี้นะเฮ้ยมันจะลงมาถึงขนาดนี้นะครับแหมเขาว่ากันว่าครับและยิ่งสมัยนี้นะครับคุณสามารถเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น Instagram ไม่ว่าจะเป็น Line นะฮะโดยเฉพาะ Line Group <laughs> นะครับเขาว่ากันว่านะครับราคาทองจะปรับตัวขึ้นไป 3,000 เหรียญต่อ1ทรอยออนซ์ทุกวันนี้ยังไม่ขึ้นเลยลงเอาลงเอานะครับเขาว่ากันว่านะครับต่อจากนี้ไปนะครับเงินยูโรเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับจะปรับตัวย่อลงมหาศาลนะครับแหมมันทรงตัวอะ เอาไงดีอะ <laughs> นะครับเขาว่ากันว่าครับหุ้นเทสลานะครับมีโอกาสที่จะร่วงลงต่ำกว่า300เหรียญเป็นไงฮะก่อนที่เขาแตกพาขึ้นไปนู่น 2,000 กว่าเหรียญ <laughs> เพราะฉะนั้นครับเขาว่ากันว่าอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าคุณไม่รู้เลยว่าเขาว่ากันว่าไอ้คนที่ว่ากันเนี่ยนะครับเขามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับที่จะมาวิเคราะห์แกะเกาแล้วมาเล่าสู่กันฟังหรือแหมไม่ได้เว้ยนะครับเราเห็นสัญญาณทางเทคนิคอย่างนี้อย่างเดียวฟันธงมันเลยนะฮะเดี๋ยวฟันช้าราคาไปก่อนพลาดโอกาสอีกนะครับเราลงทุนนะครับไม่ได้เล่นการพนันเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะฮะ5ครับโอ้ยอันนี้นะฮะไม่กล้าพูดเลยนะครับเพราะหลายท่านใช้กันเยอะทีเดียวเชียวนะครับอย่าเอาชีวิตครับไปฝากไว้กับระบบอัตโนมัติทั้งหลายแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น robot หรือ EA นะครับ เครื่องมือเหล่านี้นะครับจริงๆถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับไม่ใช่ตัวทำงานให้ทั้งหมด คุณเข้าใจคำว่าตัวช่วยนะครับช่วยครับในบางโอกาสอย่าลืมนะครับว่า robot หรือ EA ยังทำงานบนพื้นฐานของ Technical Analysis เท่านั้นเองมันไม่มีเรื่องของ Fundamental Analysis หรือข้อมูลข่าวสารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าต่อต้านนะครับว่าเฮ้ยเราไม่เอา EA เราไม่เอา robot ไม่ใช่นะครับเอามาใช้ได้แต่เอามา ใช้ประกอบการตัดสินใจครับ เอามาเป็นเครื่องมือที่เรียกกันว่าตัวช่วยอีกตัวหนึ่งได้ครับไม่ผิดกฎเอามาเป็นเครื่องมือที่ช่วย weight นะครับแล้วไปประกอบการวางแผนนะครับเหมือนธนาคารกลางสหรัฐนะฮะเวลาเขาจะตัดสินใจใช้นโยบายอะไรก็แล้วแต่ หรือออกนโยบายอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมาวัดด้วยนะครับและรวมถึงจะต้องดูเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจว่าเติบโตขึ้นไหมนะฮะหรือชะลอตัวนะครับและรวมถึงนะครับดูด้วยนะครับว่าการเฉลี่ยนะครับเรื่องของเงินเฟ้อก็ดีเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจดีออกมาต่อปีเฉลี่ยแล้วเป็นยังไงนะครับเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับพวกนี้เป็น factor หลักๆที่เขาเอามาประกอบการตัดสินใจในการที่จะออกนโยบายเห็นไหมฮะเหมือนกันครับถ้าคุณจะออกออเดอร์ออกตั๋วหรือออกหมายทำไมเรียกหมายก็ไม่รู้นะ <laughs> ครับในการซื้อขายเนี่ยคุณก็ต้องมี factor หลังนี้ประกอบได้ไม่ผิดกฎ ไม่ได้ปฏิเสธแต่อยากให้ใช้ให้ถูกหลักไม่ได้ให้เขาครอบงำคุณทั้งหมดให้คุณเรียนรู้ว่าเขาตัดสินใจซื้อขายอย่างเงี้ยเพราะอะไรหลังจากนั้นครับคุณก็ลองเอามาพิจารณาจากข้อมูลอื่นๆเสริมนิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายครั้งหรือถ้าเอามาเขาใช้นำนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี factor สำคัญรออยู่ close position หรือปิดออเดอร์บางออเดอร์ที่คุณรู้สึกว่าไม่เหมาะสมไม่ work และมีโอกาสจะสร้างความเสียหายให้คุณได้ดีกว่า save ไว้ก่อนนะครับตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดเพราะฉะนั้นครับอย่าเอาชีวิตในการลงทุนทั้งหมดไปฝากไว้กับเครื่องไม้เครื่องมืออย่าง EA หรือ robot อย่างเดียว1,000,000%เนี่ยไม่ work แน่นอนฟันธงนะครับแหมจากประสบการณ์ผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่นักลงทุนไม่ควรทำแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage MTrading Thailand และรวมถึงครับเพื่อไม่ให้คุณพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเราครับกด Subscribe YouTube Channel MTrading Thailand.